ตัวนี้ก็ใช้ถ่าน CR 123A 1ก้อนนะคะ แล้วก็ฟิล์ม 135 หรือฟิล์มขนาด 35 นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยใช้เหรียญขอบเหรียญเปิดนะคะ ใส่ถ่านเข้าไปนะคะ ใส่ให้ถูกขั้วนะคะ เอาด้านบวกออก แล้วก็ปิด เนี่ยค่ะ เราก็ลองเทสไฟดูว่าเครื่องแบบเข้าไหมนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเลือกโหมดต่างๆ มีออโต้ลดตาแดงนะคะ เปิดแฟลชนะคะ แล้วก็ปิดแฟลช อันนี้ตั้งเวลาถ่ายนะคะ เวลาเรากดเนี่ย มันก็จะเนี่ยกดปุ๊บมันจะนับถอยหลังเลย10 วินาทีนะคะ แล้วมันก็จะถ่าย อันนี้เป็นใส่วันที่ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่อะเราก็กดให้มันขึ้นเป็นขีดๆแบบนี้นะคะ ถ้าจะใส่ก็เนี่ยค่ะ เลย แต่ว่าปีอาจจะไม่ถึงปีปัจจุบันแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกรอฟิล์มกลับ ถ้าเราใส่ฟิล์มไปแล้วอย่าไปจิ้มนะคะ มันจะกรอฟิล์มกลับเลย ก็เพราะว่าตัวเนี้ยคือถ้าเราถ่ายหมดม้วนมันจะกรอฟิล์มกลับให้อัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้จะอ่านค่า ISO อัตโนมัติจาก DX code ของฟิล์ม DX code คือแถบเนี่ยค่ะ เงินเงินดำๆตรงนี้นะคะ จะเป็นแถบแม่เหล็ก กล้องมันก็จะอ่านให้อัตโนมัตินะคะ พยายามใช้ฟิล์มที่มี DX code นะคะ ซึ่งฟิล์มที่ผลิตมาเพื่อกล้องมันจะมีอยู่แล้ว แต่พวกฟิล์มหนังเนี่ยจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะ มันจะไม่มี DX code แล้วก็มันจะทำให้กล้องพังได้ด้วย เพราะว่ามันจะเคลือบแผ่นฟิล์มมันจะเคลือบคาร์บอนมานะคะมันจะไม่เหมาะกับกล้องประเภทแบบตัวเล็กๆนะคะ มันจะใช้กับกล้องกลไก พอเราใส่ฟิล์มไปแล้วมันจะขึ้นเลข1ก็คือรูปที่1ค่ะ แล้วก็กดถ่ายไปเลย นี่ค่ะ เลขนับฟิล์มมันก็จะไหลไปเรื่อยๆนะคะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วแบบว่าจะเก็บกล้องก็แค่เปิดปิดกล้องนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บไว้แล้วค่อยถ่ายรูปต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเอาถ่านไม่ต้องเอาฟิล์มออกนะคะ พอใส่ฟิล์มไปแล้วเนี่ยถ่ายให้หมดนะคะ อย่าเปิดฝาหลังตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าแสงโดนแผ่นฟิล์มเนี่ยรูปมันจะเสียหาย มันจะเป็นแบบแสงสาดๆนะคะ หรือบางทีก็อาจจะแบบเสียไปเลย รูปหายไปเลยนะคะ เป็นขาวหมดเลย วิธีการเก็บรักษาก็คือในอุณหภูมิห้องเลยค่ะ ไม่อยู่ในที่ร้อนที่ชื้นนะคะ ไม่ควรเก็บไว้ในรถนะคะ ไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไม่วางไว้ตรงที่ที่แบบอาจจะโดนแดดนะคะ เดี๋ยวตัวนี้จะถ่ายให้ดูว่าถ่ายหมดม้วนแล้วมันจะกรอฟิล์มกลับอัตโนมัตินะคะ ซึ่งม้วนนี้จะถ่ายได้ 24 รูปนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายได้ 24 รูป เพื่อความรวดเร็วในการแบบ test ฟิล์มนะคะ นี่ค่ะ พอถ่ายหมดนะคะ กล้องมันก็จะกรอฟิล์มกลับให้อัตโนมัติ พอกล้องมันกรอฟิล์มหมดนะคะ มันจะแบบเสียงมันจะเงียบไป แล้วก็เอาฟิล์มออกไปล้างได้ค่ะ ที่มันต้องกรอฟิล์มให้หมดเนี่ยก็เพื่อแบบให้ฟิล์มมันกลับเข้าม้วนหมดไม่ให้โดนแสงนะคะ พอใช้งานเสร็จเราก็แนะนำให้เอาถ่านออกนะคะ ไม่งั้นถ่านมันอาจจะแบบละลายไปติดกับตัวกล้องได้แล้วมันจะพังนะคะ แต่ถ้ายังแบบถ่ายไม่หมดก็คาถ่านไว้ได้เลยค่ะ